สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BP tammada นะครับ ช่อง BP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอินี้ก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับรอบแรกก็ 9:30 นนะครับรอบบ่ายก็บ่ายโมงตรงนะครับสำหรับรอบแรกวันนี้ก็ สลบนะครับสลบนะ ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับเราก็มาสู้ๆกันต่อรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับรอบบ่ายเอาคืนนะ <coughs> เด้งๆเลยนะครับขอขอบคุณมากๆฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับรอบบ่ายมีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะ รอบบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายเลขต่ำ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับเอา2ก่อนนะ2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2นะครับ ส่วน3 3 4 4 3 3 5 5 3 3 2 2 3 2 3 8 8 3ตามนี้เลยนะครับคู่เจาะนะ ส่วนตัวรองคือ1นะ ใครชอบ1ก็จัดไปนะครับตัวรอง ส่วน วิ่งลูดนะครับ <coughs> นักวิ่ง นักวิ่ง นักลูดนะครับ นักวิ่งนักลูด2กับ3นะครับ นี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบ ก็ลุ้นๆกันไปนะครับลุ้นๆกันไปนะ2กับ3ตามนี้เลยนะครับ2กับ3นะ อันนี้สายเจาะนะครับผู้เจาะนะ ให้พิจารณาตัวรองด้วย ให้พิจารณาตัวรอง ด้วย ตัวรองตัวนี้นะ ส่วน วิ่งลูดก็ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะ <coughs> หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับเอาคืนนะ เน้นเหรอเน้นทางนี้นะ25 26นะครับ25 2 เรียงมันจะเป็นยังไงดูสิเรียง25 26 27 28นะครับ ประมาณนี้นะครับ25 26 27 28ขอบคุณนะครับกดติดตามไว้นะกดติดตามกดถูกใจนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับสำหรับวันนี้ก็ สลบเลยนะรอบแรกนะ ไม่เป็นไรสู้ๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะ พบกันใหม่นะครับก็ พรุ่งนี้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอให้ได้มีได้คิดนะครับสวัสดีครับ